สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผม ตีนแมวอีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับหนังที่มีซอมบี้เยอะนะครับ แล้วคนในหนังเรื่องนี้เขาจะจัดการกับซอมบี้พวกนี้ยังไง หนังเรื่องนี้มันจะมีความกาวหรือไม่ ก็ต้องไปติดตามกันนะครับ กับเรื่อง Jurassic Thunder เนี่ยได้ยินคำว่าจูราสสิกก็รู้แล้วใช่ไหมครับ ว่ามันเกี่ยวกับพวกไดโนเสาร์แน่ๆ จะเป็นยังไงนี่ก็น่าลุ้นมากๆนะครับ ก่อนอื่นคลิปนี้ผมขอไลค์จากทุกท่านหกไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ตีนแมวด้วยนะครับ
รู้นะรู้ว่าเธอก็เงียบพอดี
ดาวน์โหลด Luna M ชวนคุณมาตี้กันได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store และ Play Store อย่าลืมมาเล่นกันนะ อ้าวล่ะครับผมเปิดเรื่องมาเนี่ยเราก็จะอยู่ในเมืองนะครับ ซึ่งเมืองเนี่ยนะมันเป็นเมืองแถวแถวแอฟริกานะ ชื่อเมืองว่าวัคกุนะครับ ออกเสียงยากซะจริงเชียว และเมืองเนี้ยเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับซอมบี้นะครับ ซึ่งซอมบี้เนี่ยมันก็เยอะมากๆ เข้ามาทำร้ายกลุ่มกองกำลังทหารชุดนี้จนเดสมอเด้งหมดเลย นั่นแปลว่าตอนนี้ฝั่งของแอฟริกาเนี่ยกำลังเจอปัญหาเกี่ยวกับซอมบี้อยู่นะครับ และภาพก็ตัดไปอีกพื้นที่หนึ่ง ซึ่งพื้นที่นี้ก็เป็นอยู่ในทวีปเดียวกันแหละครับ มันเป็นฐานทัพรับของกองกำลังตัวร้ายนะฮะ ป้อมปราการแอฟริกัน ซึ่งในนั้นมันก็มีผู้นำอยู่นะครับ และภายในเนี่ยนะฮะก็จะมีทหารคอยเฝ้าอยู่รอบๆนะครับ แล้วก็ยิงสู้กับซอมบี้ครับ โดยเขาว่ากันว่าผู้นำคนนี้นี่แหละครับ ที่เป็นคนทดลองนำเชื้อซอมบี้เนี่ยเข้ามานะฮะ แล้วก็เกิดความผิดพลาดครับ จนทำให้เชื้อเนี่ยมันแพร่ระบาดไปทั่วทวีปของตนเอง แล้วก็ตัดมาที่กองทัพสหรัฐนะครับกำลังดูเหตุการณ์นี้อยู่แกก็บอกว่าโอ้ตอนนี้เชื้อซอมบี้จากฝั่งของประเทศนั้นเนี่ยได้แพร่กระจายระบาดไปอย่างรวดเร็วเรียกได้ว่าเต็มทวีปไปเลย เราจะทำยังไงกันดีต้านเอาไว้คงไม่อยู่แน่ๆอาจจะระบาดไปทั่วโลกก็ได้ และกองทัพเนี่ยมันก็ปรึกษากันนะครับคุยกันว่าเนี่ยอยากจะไประเบิดที่นั่นทิ้งจริงๆ แต่ว่ากลัวว่าทำอย่างนั้นไปแล้วมันจะไปวุ่นวายครับอยู่ดีๆไประเบิดพื้นที่ซอมบี้อย่างนั้นนะครับก็ดูไม่ดีแน่ๆนะฮะเป็นเรื่องแน่ๆนะครับก็เลยได้เรียกกลุ่มนักทดลอง อาวุธชีวภาพขายอาวุธเนี่ยนะครับก็เรียกนักทดลองพวกนี้มาเลยนะครับกลุ่มนักทดลองเนี่ยมันก็บินกันมาไกลเลยนะครับเพื่อที่จะมาเสนอขายอาวุธชิ้นนี้นะครับโดยอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันได้ประดิษฐ์ขึ้นมานะฮะแล้วก็ภูมิใจมากๆนะครับโดยการที่พวกเขาเนี่ยเอาไดโนเสาร์มาพัฒนานะครับติดปืนกลหนักใส่เข้าไปและปืนกลหนักนี้มันก็สามารถช็อตไฟฟ้าที่สมองเพื่อควบคุมและบังคับไดโนเสาร์ให้ทำตามคำสั่งได้นะครับถือว่าเป็นอาวุธที่น่ากลัวมากๆทหารนี่ก็งงเลยเฮ้ยทำได้ยังไงเนี่ยพวกเจ้าพาไดโนเสาร์กันมาได้ยังไงและจากนั้นพวกเขาก็พากันไปดูข้างนอกนะครับว่าไดโนเสาร์ที่ว่าเนี่ยมันเป็นอะไรนั่นก็คือพันธุ์ทีเล็กนั่นเองเป็นพันธุ์ยอดนิยมฮิตติดชาร์ตตอนนี้ไดโนเสาร์เนี่ยมันก็ได้ติดเครื่องควบคุมไว้แล้วนะครับแล้วไอ้นักทดลองเนี่ยมันก็โชว์ให้ดูว่าโอ้โหไดโนเสาร์พวกนี้มันยิงแหลกเลยยิงไม่เหลือรถทงรถถังยิงระเบิดตุ้มตามไปหมดเลยทีเดียวเชียวเรียกได้ว่ากองทัพนี่นะฮะซื้อเลยครับเออซื้อเอาอันนี้เลยเราจะเอาไดโนเสาร์พวกนี้ไปถล่มกองทัพซอมบี้ที่แอฟริกาให้ได้ แล้วตอนนี้กองทัพสหรัฐนี่ก็หมดปัญหาแล้วนะครับเรื่องที่ว่าจะไปถล่มทวีปกันอย่างนี้นะฮะไม่ต้องมีปัญหาแล้วเพราะว่าตอนนี้กองทัพได้ส่งไดโนเสาร์ไปถล่มแทนนะครับโดยฝั่งกองทัพสหรัฐเนี่ยได้ส่งไดโนเสาร์ไปทั้งหมดห้าตัวแล้วก็ตัดภาพมาที่กองกำลังผู้นำนะครับโอ้โหใช้ชีวิตอย่างสุขสบายนะกำลังกินปาร์ตี้กันอย่างสบายใจนะครับไม่สนใจว่าซอมบี้จะเป็นยังไงอยู่ดีก็มีตู้คอนเทนเนอร์ยักษ์หล่นลงมาว่าเฮ้ยอะไรอะและจากนั้นไดโนเสาร์เนี่ยมันก็ออกมานะครับแล้วก็ยิงถล่มฐานทัพกองกำลังป้องกันตัวเองนี่ยิงเละเทะเลยนะครับผู้นำมันก็โอ้ยผมโดนแล้วผมโดนผมโดนยิงและจากนั้นมันก็หนีใหญ่เลยครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าฐานทัพของกองกำลังนี้นะฮะก็โดนไดโนเสาร์ทีเล็กซ์แดร็กซ์กระจายเลยนะครับถล่มเละเทะเลยทีเดียวเชียวพอตอนเช้าต่อมาเนี่ยก็มีทีมกำจัดซอมบี้ของอเมริกาเข้ามานะครับและทีมนี้ก็เริ่มจะงงๆนะครับว่าทำไมไดโนเสาร์ที่เอามาจัดการซอมบี้มันไม่จัดการซอมบี้แฮะกองทัพส่งมาจัดการซอมบี้ไม่ใช่เหรอไปไปมามาไอไดโนเสาร์นี่มันดันไปจัดการทหารนะครับเรียกได้ว่าหันไปทำร้ายกันเองเพราะว่าตอนนี้ระบบของไดโนเสาร์ที่ติดปืนกลนี่ก็ได้เสียไปแล้วตอนนี้ไดโนเสาร์ทีเล็กเนี่ยกลายเป็นไดโนเสาร์ติดปืนกลซอมบี้ไปซะแล้วและไดโนเสาร์ซอมบี้นี่ก็ได้ไล่ล่ากินทหารฝั่งเดียวกันเองหมดเลยนะครับตัดมาที่ฝั่งของกองทัพนี่ก็เหมือนจะเห็นความผิดปกติแล้วนะครับว่าเอ้ยทำไมไดโนเสาร์เนี่ยมันไล่ล่าฝั่งทหารเดียวกันว่าของพวกเรานี่โดนกินหมดเลยช่วงแรกๆเนี่ยมันก็กินซอมบี้จริงๆเพราะว่ายอดซอมบี้เนี่ยมันลดลงนะแต่ช่วงหลังๆนี่ทำไมไดโนเสาร์มันไม่ฟังคำสั่งของข้าพเจ้าเลยเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเฮ้ยไดโนเสาร์พวกนี้มันเกิดความผิดพลาดแน่ๆเลยเพราะว่าไอ้กลุ่มพวกนักทดลองเนี่ยมันได้ใส่เชื้อซอมบี้เข้าไปด้วยเพื่อที่จะทำให้ไดโนเสาร์เนี่ยมันแข็งแกร่งจนทำให้ตอนนี้น้องไดโนเสาร์กระป๋อมของเราเนี่ยกลายเป็นไดโนเสาร์ติดปืนกลผสมซอมบี้ไปเรียบร้อยแล้วมั่วกันไปหมดเลยตอนนี้งานเข้าเลยครับพวกทหารสหรัฐนี่ไม่สามารถควบคุมไดโนเสาร์ไว้ได้แล้วและจากนั้นเนี่ยกองทัพก็มาดูนะครับเหมือนว่าจะมีไดโนเสาร์ติดปืนกลซอมบี้ที่เหลืออยู่นะฮะในกองทัพอยู่ตัวหนึ่งซึ่งมันเนี่ยอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ของกองทัพนั่นเองนะครับพวกเขาเนี่ยก็พากันไปดูที่ตู้คอนเทนเนอร์นี่แหละครับแล้วก็พร้อมที่จะยิงเพื่อทำลายซึ่งตีนแมวเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาปล่อยให้ไดโนเสาร์ออกมาจากตู้ทำไมไม่ระเบิดไปทั้งตู้เลยแต่ด้วยความมึนของพวกทหารนะครับก็ได้เปิดตู้คอนเทนเนอร์ออกแล้วพวกเขาก็ได้ทำการยิงต่อสู้กับไดโนเสาร์ซอมบี้ผลก็เป็นอย่างที่เห็นครับโอ้โหเละเทะเลยทีเดียวเชียวไดโนเสาร์ซอมบี้เนี่ยมันหลุดออกมานะครับแล้วก็ทำลายทุกอย่างเรียกได้ว่าตุ้มระเบิดและจากนั้นพวกทหารที่เหลือเนี่ยก็วิ่งหนีนะครับดูเขาสิพวกเขาวิ่งหนีนี่ ซี จี สวยเนียนมากๆเลยทีเดียวเชียวและพวกทหารที่เหลือเนี่ยก็ยิงกันใหญ่เลยนะครับไม่มีใครต่อสู้กับไดโนเสาร์ซอมบี้ได้เลยเพราะว่ามันติดปืนกลนะครับและไดโนเสาร์เนี่ยมันก็ไปถล่มอาคารด้วยนะครับข้างในนี่ก็มีทรัมป์อยู่ด้วยเฉยเลยเอ้ยนี่มันหนังอะไรกันเนี่ยและจากนั้นนายพลกองทัพเนี่ยก็โชว์ให้ดูว่าอาวุธของเราเนี่ยมันเจ๋งแค่ไหนโชว์ให้ไดโนเสาร์มันดูหน่อยสิเฮ้ยจัดการจากนั้นพวกกองทัพเนี่ยก็ส่งเครื่องบินรบมาเลยนะครับมายิงต่อสู้กับไดโนเสาร์ซอมบี้อันนี้เหมือนจะเป็นฉากโชว์ความเทพของกองทัพยังไงอย่างนั้นและเครื่องบินรบเนี่ยมันก็มานะครับยิงทิ้งระเบิดเต็มที่เลยสู้กับไดโนเสาร์ตัวเดียวตัดภาพมาที่ฝั่งของแอฟริกานะครับตอนนี้เหลือทหารฝั่งอเมริกาอยู่สองคนพวกเขาเนี่ยยืนอยู่หน้าตรงลูกระเบิดนะครับและพวกเขาเนี่ยก็ได้ล่อไดโนเสาร์ซอมบี้ออกมา ไอหัวหน้ากองกำลังที่หนีออกมาก็อยู่ตรงนั้นนะครับและจากนั้นพวกเขาก็เห็นไอไดโนเสาร์ซอมบี้เนี่ยมันวิ่งตามมานะครับแล้วก็เอาหัวเนี่ยชนเข้าไปที่ระเบิดครับมันไปชนทำไมและเมื่อไดโนเสาร์ซอมบี้มันเอาหัวชนระเบิดใช่ไหมครับมันก็ระเบิดสิครับทหารสองคนเนี่ยก็ต้องรีบหนีนะครับเพราะว่ามันเกิดระเบิดลูกใหญ่มากๆเรียกได้ว่าไม่เหลือเลยครับตูมระเบิดไม่รู้ระเบิดอะไรขนาดนั้นนะครับซอมบี้นี่ตายหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆฝั่งของแอฟริกานี่ระเบิดเละเทะเลยครับตัดภาพมาที่ฝั่งของกองทัพสหรัฐนะครับก็ต้องระเบิดฐานทัพทิ้งเพื่อที่จะกำจัดไอ้เต้ากระปอมไดโนเสาร์ซอมบี้สุดน่ารักและพวกเขาก็ยืนดูฐานทัพตัวเองระเบิดนะครับแบบสบายใจแล้วหนังก็จบลงครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนังซึ่งผมว่าหนังเรื่องนี้น่าจะเป็นหนังแนวเกรด C เกรด D นะครับที่ทำเนื้อเรื่องออกมาได้งงมากๆเลยไม่รู้ว่าจุดหลักของหนังเนี่ยมันคืออะไรกันครับเนี่ยและเพื่อนๆดูแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับและสำหรับใครที่ชอบหนังซอมบี้หรือหนังเก่าๆก็อย่าลืมติดตามกดไลค์ subscribe ช่องตีนแมวกันด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปครับสวัสดีครับ